สองศูนย์ เจ้าสาวการช่างได้แต้ม หนึ่งสอง ตำรวจเชียงรายได้แต้ม สามหนึ่ง เจ้าสาวการช่างได้แต้ม สองสาม ตำรวจเชียงรายได้แต้ม สี่สอง เจ้าสาวการช่างได้แต้ม สามสี่ ตำรวจเชียงรายได้แต้ม ห้าสาม และลูกสี่ครั้ง เจ้าสาวการช่างได้แต้ม สี่ห้า ตำรวจเชียงรายได้แแต้ม
ตะกร้ออาวุโสคู่แรก
หกสี่ เจ้าสายการช่างได้แต้ม ห้าหก จังหวัดเชียงรายได้แต้ม
ตะกร้ออาวุโส
เจ็ดห้า
ครับสวัสดีครับ ท่านที่เข้ามา
เจ้าสายการช่างได้แต้ม
สวยแล้ว
วันนี้ผมพาทุกท่านมา ที่สนาม โรงเรียนเทศบาลบ้าน อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ สวัสดีครับพี่ชัยวุฒิ คุณเปากกโอสวัสดีครับคุณวัดทีวีสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เอ่อถ้ายังไงแล้วฝากคอมเมนต์เช่นเดิม
หกเจ็ด
ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะครับผลการรับชม เป็นเช่นไร วันนี้มีการแข่งขันเซปักตะกร้ออาวุโสถ้วยรางวัลครั้งที่เก้า เข้าชิงทั้งหมด
จังหวัดเชียงรายได้แต้ม
สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะครับตั้งแต่อุทัยธานีขึ้นมาเลยนะฮะตั้งแต่อุทัยธานีขึ้นมา ชิงถ้วยเกียรติยศของ ท่านสมพลชมชัยนะครับท่านนายอำเภอเมืองสุโขทัย คู่นี้เป็นคู่แรกนะครับคู่แรก เจอกันแล้ว
แปดหก
แต่เราจะไม่เจอในสนามกันนะครับ ฝั่งสอง
เจ้าสายการช่างได้แต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีกันน้องยะครับสวัสดีครับอากาศดีจังวันนี้อ่าโอเคใช่เลยเพราะว่า อ๋อ มาเมืองลังใช่ไหมฮะมาเมืองลังสวัสดีคุณรัตนาเราอรุณครับ คู่นี้เป็นคู่แรกนะฮะคู่แรกของสนามหนึ่งตอนนี้ผมถ่ายอยู่ที่สนามหนึ่ง ใช้การแข่งขันสองสนามพร้อมกันนะครับ
เชียงรายได้แต้ม
จำนวนทีมที่สมัครมาร่วมการแข่งขันทั้งหมดก็สิบแปดทีมสิบแปดทีมนะครับ ใช้การแข่งขันแบบแบ่งสายนะครับสายละสาม
เก้าเจ็ด
สายละสามสายละสาย คู่นี้เป็นคู่แรกเซตสองนะครับเซตสองปรากฏว่าเซตแรกทีม เชี่ยวชาญการช่างนะครับก็เอาชนะทีมตำรวจเชียงรายไปได้อย่างหวุดหวิดนะครับตอนนี้ผมแข่งขันเซตที่สองนะครับ
เชียงรายการช่างได้แต้ม
คุณสุรพงษ์บุญพงศ์ พี่อ้นนี้ เหลี่ยมอาวุโสครับใช่ครับเหลี่ยมอาวุโสฮะสวัสดีน้องแอดบางกำครับเอ่อสวัสดีครับพี่กฤษดา
สองผู้พร้อม ศูนย์ ศูนย์
ทีมตำรวจเชียงรายตอนนี้ก็อยู่ฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับตอนนี้หน้าขวาทำ หน้าขวาทำก็เป็นพี่ดำธรรมชาติประสงค์สันติ
แปดเก้า
นะครับส่วนซ้ายธงตอนนี้ก็เป็นพี่เบิ้มเชียงราย ตำแหน่งก็เป็น
เชียงรายการช่างได้แต้ม
ผู้กองประเนียง พี่เนียงนะฮะผู้กองเนียงครับเออเจแอนถามว่าพี่หนวดแข่งไหมครับเดี๋ยวนะ พี่หนวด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 
เก้าเท่า
พี่หนวดโรงสี น่าจะลงสี เอ ยังครับลงสี เอ จะอยู่คู่ที่ สามสนามนี้ครับคู่ที่สามสนามนี้นะฮะอดใจรอนิดนึงครับสวัสดีจันเปียกจากพะเยาด้วยนะครับ
เชียงรายการช่างได้แต้ม
ส่วนทีมเชี่ยวชาญการช่างที่ผมทราบ
สองศูนย์
ชัวร์เลยก็คือหน้าซ้ายนำทีมโดยพี่กรณ์นะครับพี่กรณ์สนามประชาชน ตำแหน่ง
สิบเก้า
ผมจำชื่อพี่ไม่ได้นะครับ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
ครับสวัสดีครับพี่รอ
ศูนย์
วีรพลแก้ววิจิตรชาวโอสวัสดีครับ
สิบเท่า
เอ่อคืองานนี้ทำไม ขาดพี่รอได้ไงเนี่ยพี่รอต้องมาแล้วนะ เหลี่ยมอาวุโสแบบนี้ โอ้โหเนี่ยนะฮะดูนะครับ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
พี่ดำธรรมชาติประสงค์สันติอยากจะบอกว่าหน้าขวาหมายเลขสิบนี่ คือน้อง น้องที่เอ
สาม่
ออะไรนะธงชัยประสงค์สันติเลยนะครับสามโทนนะฮะที่เป็นนักร้องวงสามโทนหมายเลขสิบ เป็นน้องชายเลย
สิบสิบเอ็ด
ฉายาก็คือพี่ดำธรรมชาตินะ เอาละครับเสิร์ฟมาลูกนี้พี่เนียงเปิดไม่หลุดครับส่งไปหน้าตะข่ายลึกนิดนึงอ้าวตีหัวจังหวะเดียวพี่เบิ้มเกี่ยวได้แล้วส่งล้นไม่ล้นนี่แหละครับจังหวะนิดเดียวฮะ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอ่ เอ่อจันเพชรถามว่าเตะที่ไหน เซตสองครับจ้าเซตสอง เอ่อแล้วบอยท่าเรือถามว่าแอดเทศเตะตอนไหน
สิบสองสิบ
ไม่ได้ดูแล้วบอยเอ้ย เพราะว่าถ้าลงจริงๆนี่ ปิดไลฟ์อ่ะ เอองานนี้ ยอมรับว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรมานะครับสวัสดีลุงพจน์ครับลุงพจน์สวัสดีครับสวัสดีน้องนุก็
เชี่ยวชาญการช่างได้แต้ม
วุฒิ เอ่อแอดบอกว่า บอยท่าเรือเตะเปล่าครับ เป็น เอฟ ซี แฟนคลับบอยท่าเรือยัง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 ไม่เตะนะฮะความแก่ยังไม่ได้ครับความแก่ยังไม่ถึงแอด
สิบเอ็ดสิบสอง
เราดูในเกมนิดนึงแต้มตอนนี้เชี่ยวชาญตามอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง ตำรวจเชียงรายที่เบิ้มชงให้พี่ดำธรรมชาตินี่นะครับครึ่งรอบ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
ช่องขวาล็อกแต้มได้เอาละฮะ ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับคู่นี้เปอร์เซ็นต์ที่จะมีเซตสามไหม แล้วก็เออ แอดถามว่าพี่หนุ่มเตะครับพี่หนุ่มเตะครับพี่หนุ่มเตะ พี่หนุ่มจะลงคู่ที่สามถ้าเป็นลงสีเอนะ ถ้าเป็นลงสีเอจะเตะคู่ที่สามเจอกับทีมโล่เงินจากเชียงใหม่
สิบสามสิบเอ็ด
แอดบอกว่าอายุไม่ถึงอ่ะใช่ใช่ใช่สวัสดีพี่หมีด้วยนะครับพี่หมีเอกกมลจากเชียงใหม่ แต้มตอนนี้สิบสามสิบเอ็ดครับตำรวจเชียงรายขึ้นนำ พยายามจะไปช่องขวาแต่ว่าลูกไม่ข้ามครับ
เชี่ยวชาญการช่างได้แต้ม
เก่งบอลมาไหมครับ <laughs> เก่งบอลตอนนี้ไปมาเลยครับ
สิบสองสิบสาม
แต้มขยับมาแล้วห้าสิบสองสิบสามเปิดตรงนี้เดินหน้ามานี่จากตรงนี้ชงให้นี่ที่ดำธรรมชาตินี่แหละครับโอ้โห ยังฟิตอยู่นะฮะ
เชียงรายได้แต้ม
หกสิบแล้วนะครับ หกสิบอัพแล้วนะฮะที่ดำธรรมชาติ
หก
ตำแหน่งหน้าขวาทางตอนนี้ครับ เรียบร้อยจ้ะ วันนี้ผมใส่เสื้อเอ่อหลายหลายหลายสเต็ปเหลือเกินครับ <laughs> วันนี้
อีกแต้มต่อเกม
เวลาไลฟ์สด
สิบสี่สิบสอง
เอาละครับ ตอนนี้ตำรวจเชียงรายขึ้นแท่นแล้วฮะเกมหรือไม่เกมเท่านั้นเองครับช่องขวาช่องซ้ายที่กอยเปิดแล้วชงมาหน้าตาข่ายโอ้แต่ว่ายังสามล็อกแต้มได้ครับเชี่ยวชาญการช่างกับไทยธานี
เชี่ยวชาญการช่างได้แต้ม
ไทยธานีก็น่าจะเป็น กีฬาโซนนครสวรรค์เนี่ยแหละฮะผสมกับไทยธานีนะครับ อืม ที่ชวการเชียงรายบอกว่าตำรวจเชียงรายสู้ๆครับ เอฟ ซี ปาเนียมขอบคุณครับ พี่สุริชัยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิบสามสิบสี่
คุณพวงบุภานรินทร์พงศ์วัฒนสุราชแม่ตอง
ตำรวจเชียงรายได้แต้มสิบห้าสิบสามเกมเปลี่ยนแดนครับ
สวัสดีครับ ตู่พี่โลดเดี๋ยวพี่ตู่ตู่ นี่ไอ้โจแอดถามมาพอดีของพี่ ลงสีอะไร
เปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดน
วัดครูใช่ป่ะ วัดครูวัดครูอ๋อวัดครูคู่สอง แอดเดี๋ยวพี่ตู่ลงคู่สองต่อจาก
เซตที่สองตำรวจเชียงรายชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อ